กราบทักทายสบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้พ้อกับบ่าวอ้ายคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้กะบ่าวอ้ายไปตลาดมาพี่น้อง บ่าวอ้ายกะรู้สึกแบบว่าฝนตกนะพี่น้อง อากาศมันสิเย็นๆ บ่าวอ้ายก็เลยปิ๊งไอเดีย ได้ปลานิลมาต้มพี่น้อง แล้วกะบักถั่วมาตำพี่น้อง บักถั่วปีนะพี่น้องนะ เป็นบักถั่วที่แบบว่าแซ่บนะพี่น้อง ตำแล้วแซ่บ อันนี้ก็เป็นยังฮ้อนๆอยู่นะ เมนูบ่าวอ้ายเฮ็ดเองพี่น้องเอ้ย สาวน้อยเมื่อย บ่าวอ้ายก็เลยจัดเองเลยพี่น้อง มาๆ บ่าวอ้ายก็หิวข้าวละ เฮ็ดไปนำหิวไปนำพี่น้องเอ้ย มาจัดเลย อันนี้ก็ต้มจัดเองเลยพี่น้องเอ้ย อากาศสิหนาวๆนะพี่น้อง เพราะว่าพายุเข้า ตอนนี้ก็ยังฝนตกรินอยู่พี่น้อง เอ้า ซดน้ำก่อนพี่น้องเอ้ย มาเด้อ กินนำบ่าวอ้ายสุผู้สุคน โอ้ คักพี่น้องเอ้ย มาๆๆ หิวข้าวแล้วพี่น้องเอ้ย จัดก่อนละ บ่ได้เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้อง เดี๋ยวหลายเทื่อบ่าวอ้ายสิเฮ็ดให้พี่ให้น้องเบิ่ง เนื้อปลานิลเด้งๆนะพี่น้อง ปลานิลสดๆเลย แซ่บ บ่าวอ้ายใส่เป็นลูกโดดนะพี่น้อง คักแฮง อากาศมันหนาวๆนะพี่น้อง บ่าวอ้ายก็เลยปิ๊งไอเดีย ต้มแซ่บแฮง พอดีอุ่นๆพี่น้อง ฮ้อนหลายก็กินยาก ผักก็กรอบแฮงพี่น้อง เอาแบบนี้เลยพี่น้อง มันพี่น้อง เดี๋ยวหลายเทื่อบ่าวอ้ายสิเฮ็ดก้อยนะพี่น้อง เฮ็ดก้อยปลานิลให้พี่น้องเบิ่ง ลูกโดดเป็นเม็ดพี่น้อง แซ่บแฮงพี่น้อง พายุเข้าพี่น้องเอ้ย ฝนตกแต่วานนี้ บ่าวอ้ายว่าสิไปตัดผม ยังบ่ได้ไปตัด เลิกงานกะดีแต่นั่งในนะพี่น้อง บ่ซั้นเปียกบ่าวอ้าย แซ่บแฮงพี่น้องเอ้ย อากาศแบบนี้นะพี่น้อง กินแบบนี้ จะมาเข้าคักพี่น้องเอ้ย สิเย็นๆ อากาศสิเย็นๆ ซดน้ำสิอุ่น ตำถั่วปีกะบ่แม่นว่าได้กินบ่อยๆ นะพี่น้อง นานๆ กินเทื่อ ให้สาวน้อยมานั่งนำ บ่มา บ่เข้านำมื้อนี้พี่น้อง เมื่อยวะ เพิ่นกินข้าวตั้งแต่หม่องเฮ็ดเวียกพี่น้อง เลิกเวียกแล้วก็กินข้าว กลับมาก็กินยานอนพักผ่อนพี่น้อง บ่าวอ้ายตักเป็นส่วนหัวพี่น้อง ตักเป็นส่วนหัวมากินเพราะว่าแซ่บ ต้มแบบว่าบ่แม่นต้มส้มต้มยำนะพี่น้อง ต้มแบบว่าใส่น้ำปลาร้าน้อยหนึ่ง ว้าพี่น้อง เนื้อเน้นๆเลย เด้งๆเลยนะพี่น้อง มาพี่น้อง แซ่บแฮง เมนูนี้เข้ากับบรรยากาศนะพี่น้อง ตอนใหญ่ เริ่มซีดมาแล้วพี่น้องเอ้ย ตำถั่วบ่าวอ้ายใส่พริกบักหลายเลย ผักกรอบนะพี่น้อง กรอบแล้วก็หวาน บ่ออกขมนะ เพราะว่านี่เป็นผัก เบิ่งดูท่าสิเป็นผักออร์แกนิกนะพี่น้อง เป็นกะหล่ำออร์แกนิกพี่น้อง สลัดพี่น้อง ว่าเป็นกะหล่ำแล้ว ตอนนี้เผ็ดออกหูแล้วพี่น้อง แสบหูจิ้วๆ บ่าวอ้ายเลือกเอาแบบนี้โดยเฉพาะนะพี่น้อง เพราะว่าสิปลอดสารพิษ อันนี้คือเป็นฮอยด้วงกัดนะ หรือบ๊งกัดนะพี่น้อง ใสๆ งามๆ บ่าวอ้ายก็บ่เอาคือกัน อันนี้เป็นเทคนิคเบิ่งผักนะพี่น้อง บ่าวอ้ายต้มแค่ครึ่งตัวนะพี่น้อง ต้มเบิดตัวสิกินบ่เบิดพี่น้องเอ้ย เพราะว่าสาวน้อยก็กินมาแล้ว อุ้ย ลองไปเฮ็ดรับประทานเบิ่งพี่น้องเอ้ย สิสังเกตได้ว่ามื้อนี้เหื่อบ่าวอ้ายบ่ออกหลายพี่น้อง เพราะว่าอากาศเย็นนะ <coughs> บ่าวอ้ายใส่รากผักชีนะพี่น้อง <coughs> ล้างรากผักชีใส่คักๆ แล้วก็ <coughs> มันจั่งหอมนะพี่น้อง สามารถกินได้เลยพี่น้อง ตำถั่วแซ่บแฮงพี่น้อง เฮ็ดเองกินเองแซ่บเองพี่น้อง โอ้ มีแฮงแล้วพี่น้องเอ้ย กินข้าวอิ่มแล้ว เป็นอีหยังที่แซ่บสุดพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ตั้งใจว่าบรรยากาศอันนี้กินอย่างดีพี่น้อง ไปตลาดก็เหมาะเจาะเลยพี่น้อง ปลานิลตัวงามนะพี่น้อง ตัวอ้วนนะ เนื้อแน่นๆทั้งนั้นพี่น้อง ตัวละ 100 พี่น้องเอ้ย ตกโลหนึ่ง โลน้อยๆพอดี ตกโลน้อยๆ บ่าวอ้ายก็จัดเลย พอดีแซ่บพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องเนาะ กดไลค์กดแชร์ให้บ่าวอ้าย แล้วก็กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้บ่าวอ้ายนำเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อสิบ่พลาดคลิปทางบ่าวอ้ายเฮ็ดออกไปเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สิขออำลาพาจากพี่น้องเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ อิ่มแฮงบ่าวอ้าย เว้าจนบ่อยากออก สิอำลาพาจากพี่น้องไปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็เจอบ่าวอ้ายใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็สบายดี